มาดูโครงการ Building Energy Award of Thailand 2010 นะคะหรือว่า BEAT 2010 กันไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเขาผ่าตัดพลังงานค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพส่งอาคารทั้ง 11 อาคารเข้าแข่งขันในโครงการ BEAT 2010 มีการปรับเปลี่ยนระบบปรับอากาศเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึง 40% แต่ความยุ่งยากก็อยู่ที่ทุกอาคารนั้นยังคงใช้งานตามปกติค่ะ นับว่าเป็นการผ่าตัดพลังงานครั้งใหญ่ เมื่อแนวทางพร้อม ข้อมูลพร้อม บุคลากรพร้อม และงบประมาณสนับสนุนที่มีเพียงพอถึง 70 ล้านบาท ระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์เพื่อการผ่าตัดพลังงานได้ยกเลิกการใช้เครื่องปรับอากาศชนิดระบายความร้อนด้วยอากาศจำนวน 19 เครื่อง ติดตั้งเครื่องปรับอากาศชนิดระบายความร้อนด้วยน้ำจำนวน 3 เครื่อง เดินท่อน้ำเย็นสำหรับระบบปรับอากาศไปยังทุกอาคาร CEO ของโรงพยาบาลกรุงเทพบอกว่าโรงพยาบาลมีความตั้งใจที่จะลดการใช้พลังงาน และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ คุณหมอคะสิ่งที่คาดหวังจากการเข้าโครงการ BEAT คืออะไรคะ
ครับคือคาดหวังว่าจะได้เป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อ สิ่งแวดล้อมนะครับ มีความรับผิดชอบในเรื่องโลกร้อนและเรื่องการใช้พลังงานทั้งหมดทั้งนี้ อันที่สองก็เป็นความรับผิดชอบต่อผู้มาใช้บริการเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายของทางโรงพยาบาล ซึ่งค่าใช้จ่ายสิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้รับบริการเป็นคนจ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วสามารถลดค่าใช้จ่ายต่อผู้บริการได้ในที่สุดครับ ความคาดหวังข้อสุดท้ายนะครับ เราคาดหวังว่าในการปรับพฤติกรรมนี้เนี่ยเป็นผลดีต่อบุคลากรของเราซึ่งเป็นประชาชนไทยทั้งนั้นนะที่นี่มีประมาณ 2,000 คน และทั้งเครือข่ายทั้งหมดอีกหน่อยจะประมาณ 20,000 คน เราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ในเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมลดพลังงานเนี่ยฮะผมว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
ด้วยเทคโนโลยีระบบปรับอากาศแบบ District Cooling สามารถลดการใช้ไฟฟ้าในระบบปรับอากาศลงได้ถึง 40% เทียบเท่ากับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศกว่า 2,700 ตันต่อปี หรือเท่ากับการปลูกต้นไม้มากกว่า 70,000 ต้นต่อปีค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เรามีเสื้อ Energy Update แบบนี้นะคะ 6 รางวัลมาร่วมสนุกกันนะคะ ติดต่อเรา 2 ช่องทางค่ะ ตอบคำถาม 3 ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ ทาง SMS 3 ท่านแรก แล้วก็ทาง www.beat2010.net อีก 3 ท่านด้วยกันนะคะคำถามวันนี้ง่ายๆค่ะ ถามว่าโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเขาผ่าตัดพลังงานใช้งบลงทุนไปเท่าไหร่นะคะข้อ 1 30 ล้านบาท ข้อ 2 70 ล้านบาทนะคะ ส่งคำตอบมาได้ 2 ช่องทางค่ะ